บทเรียนที่ แปดสิบสาม การจะฝ่าทะลวงอุปสรรคเฉพาะตนทั้งหลายให้ได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนความเชื่อ คุณจะแทนที่ความเชื่อที่มีข้อจำกัดด้วยความเชื่อใหม่ได้อย่างไร การทำให้ความเชื่อเก่าของคุณไม่มั่นคง คือวิธีที่ให้ผลได้มากที่สุด จนสั่นคลอนความแน่นอนของความเชื่อเก่าโดยการตั้งคำถามกับมัน จำไว้ว่าสมองของคุณพยายามจะนำคุณออกจากความเจ็บปวดเสมอ ดังนั้นจงคิดถึงผลลัพธ์ในทางลบที่ความเชื่อเก่านี้เป็นสาเหตุ จงถามตัวคุณว่า หนึ่ง เท่าที่ผมพิจารณามันใหม่ ความเชื่อนี้ แท้จริงมันมีอะไรบ้างที่เหลวไหล น่าหัวเราะ หรือโง่เขลา สอง ความเชื่อนี้ได้ทำให้ผมเสียหายอะไรไปแล้วบ้าง มันได้จำกัดผมอย่างไรไปบ้างในอดีต สาม ในอนาคต มันจะทำให้ผมเสียหายอะไรไปอีก ถ้าผมไม่เปลี่ยนแปลงมันตอนนี้ การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยคุณเชื่อมโยงถึงความรู้สึกเจ็บปวดต่อความเชื่อเก่า ความเชื่อที่ไม่พึงปรารถนา และให้โอกาสที่คุณจะแทนที่มันด้วยความเชื่อที่ให้พลังกับคุณ